มาพี่ต้องได้ที่หนึ่งอะครับ
ปัญหาชาติดี
ที่หนึ่งก็มา อย่าอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งนะ
อุ้ยไม่นะพี่บอสที่หนึ่งแล้ว
ไม่เคยเล่นด่านนี้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่เตพี่บอสอืมแล้วเจอกันโอ้ยโดนเหมือนกัน
โอ้ย
ไม่นะ
โอเคพี่ใช้พายุไปแล้ว เอาตกอีกละ ตกซ้ำซ้อนไปนะ
อุ้ยไม่นะขอในตัดหน่อยอ้าวเวรกรรม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Deep นะฮะ วันนี้มากันสามคนนะ
มากับ The Gang
อีอี
of Bos Gamer Magic
<laughs> โอเค ดูดู ดูคู่รักสุดโหด
อืม
ค่ะ
เอือเอือคุณอ้วกแป๊บ
คนเดิมนี่ มีคนพิมพ์ด้วย
แล้วมีคนอ้วกด้วย ไอ้กอนไอ้เวน <laughs> โอ้ขอโทษพี่หยอกหยอก
อ๋อ ทำไมด่าน้องงั้นน่ะ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ใครเป็น จงเป็น supporter ที่ดีนะจ๊ะ
โอเค เออทำไมมันเป็นแตงโมแล้วเหรอ
โอ๊ย
มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนตั้งนานแล้วเปลี่ยนตั้งแต่เขาไปจัดการแข่งขันกันนะพี่
อู้ เหรอ
ใช่โอ้ยทีมเราชนะใส
เอาไปนะ
ใช่ก็
เฮ้ย โอ้ยด่านนี้อะ
เราเล่นสายฟ้ามา
เอาด่านนี้ไม่นะ
ด่านนี้เล่นยังไง
พี่จำตรงนี้ไม่ได้อะว่ามันต้องไปตรงไหนบ้าง
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เคยเล่นด่าน
พี่บอสเอาจรวดไป
ทุกคน
อ้าวไม่ เอาจรวดไป
มันเล่นด่านนี้ยังไงอะ
โอเค โอเค พี่ยิงมาแล้ว พี่ยิงมาแล้ว มันมันเน่าแน่
มันเน่าแน่ อุ้ยหมึกบางทาง
ทำไมเราไม่เคยเล่นด่านเนี้ย
เฮ้ย เคยเล่นอยู่แต่ว่ามันค่อนข้างจะไอ้ยากนิดนึง
ตกนะ
เฮ้ย คัด
มาพี่ต้องได้ที่หนึ่งอะครับ
ปัญหาชาติดี
ที่หนึ่งก็มา อย่าอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งนะ
อุ้ยไม่นะพี่บอสที่หนึ่งแล้ว
ไม่เคยเล่นด่านนี้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่เตพี่บอสอืมแล้วเจอกันโอ้ยโดนเหมือนกัน
โอ้ย
ไม่นะ
โอเค พี่ใช้พายุไปแล้ว เอาตกอีกละ ตกซ้ำซ้อนไปนะ
อุ้ยไม่นะขอในตัดหน่อยอ้าวเวรกรรม
โอ้ เกือบที่สุดท้ายเลย โอเค เดี๋ยวพี่ส่งไอ้ปุกปุ้ยไปนะ มันชื่ออะไรนะ ไอ้
โคปี้โคปี้ใช่ไหมวะ
อือหือ ตอนนี้คือแบบชนยับยับนะฮะ ไม่นะ
ตอนนี้มีกี่แลบวะสามแลบไม่เป็นไรสบายสบาย
โอเคพี่ดูดมันแล้ว พี่ดูดมันแล้ว
บอสเดี๋ยวผมผมจะพาผมจะพาพี่ที่หนึ่ง
เอ้าไม่ได้ของเมื่อตะกี้
โอ้โห ด่านนี้ก็ยากอยู่นะ พี่ใช้พายุนะ ระวังด้วย โอ้ไปกันไกลละ
เอาแม่เหล็กไป
เอ้
อือ
อืม
ยใช้อะไรอ่ะ
หือ มาก็มาดีครับไอ้หนู
โอ้ยไม่นะเอื้อ
เดี๋ยวพี่ส่งปลาหมึก ปลาหมึกดำไปพ่น
เอาติ
พ่น โอเค
นี่นะ
อืมมาไปดิ
ลงมาข้างล่าง โอ้โห อันนี้ก็ยังติดนะ
ที่หลงเลย
ใครได้โล่มขอในะ ขอร้องดิ
เอาตกน้ำโดน
โอ้โห เราจรวดสองอันโอ้โหอะไรวะ
โดนควานน่ะ
เข้าเส้นชัย เราแพ้คัดแพ้คัดเดียว มา
<laughs>
ทุบหัว
ไม่นะ
มันต้องมีแก้มือ
ไม่ มันต้องมีแก้มือ
ใช่แล้ว ดูดิเขา
อยากแก้มือจัง
ชุดเขาน่ารักจังมีแมวน้อยเกาะอยู่ตรงเสื้อด้วย เราจะมาส่งพวกนรกลงโลงกันเถอะ <laughs>
ส่งเธอก่อนเลย
อุ้ยเนี่ยด่านนี้ด่านง่าย
พวกนี้มันร้าย
รู้ได้ไงอะ
โอ้พี่นี่
โอ้เออใช่ด่านเนี้ยด่านง่าย
โคตรง่าย
ง่ายมาก
ดูหน้าดูใบหน้านั่นสิใบหน้าแห่งร่องรอย สมาชิกคนซ้ายสุดของเรานี่แบบ
ๆเอ้า เราไม่ได้ที่หนึ่งโหแต่ชุดเขาสวยมากเลยอะ
โหดูชุด
ผมนี่เราแบบ
โหจะมาแข่ง โอ้โห เดี๋ยว ท่านเทพ
เออ
ทำไมทำแบบนี้
<laughs> ดูท่านเทพสิ สายเติมสินะ ฉันจะชนแก
ทำไมทุกคนชนแบบ
ก็ที่หนึ่งอะครับ ก็ยังที่หนึ่งอยู่นะ เอากล้วยไปกิน แมงโก้ ก็ไม่ใช่ บานาน่า <laughs> เอา พวกแย่งของ เฮ้ย ทำไมโดนควันแล้วแบบติดติดนานขึ้นอะมันปรับใหม่ใช่ไหม
ผมไม่รู้ผมไม่เห็น
โอเคพวก พวกแก
ผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่
เอ้ย ระวังนะ มันปล่อยไอ้ตึงหนืด
อุ้ย ให้ผมโดนตึงเนิร์ดไปอ่ะเมื่อกี้
ตึงหนืดมันร้ายพี่บอกเลย
โดน
โอเค ใครอยู่ข้างหน้า
อุ๊ย
ดูดไปแล้ว
ไม่นะมองไม่เห็นทาง
ปิ้วปิ้วยิงมันไปแล้วมีโล่
ไม่โอเคพี่ เอาเข้าไป เอาไปใช้เอาไปใช้
มันมีโล่มันมีโล่แต่เองเอา
เอาไปใช้นะ นี่ นี่ชน ใครวะก่อน
แหมชนผมทำไมอ่ะ
<laughs> กรประทู น้องกรอนประทูนะฮะ
อ่า
เอาไปกินไอ้หอย <laughs>
โอ้ย เผลอแซง
หอยแสนอร่อย
แสนตารักด้วย <laughs> โอ้ย ใครแซงวะ
หลบดูดมาแล้วแหมโดนคุณ เอ่อโดนคุณรักแซง
โย โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยไม่นะ
ถึงเหมือนใครอ่ะ
เต็มมาก
ไม่เกลียดอ่ะ
เอา
โอเค ดูดแล้ว
ไม่นะ
ขบวนการดูด
มันมีโลกมันมีโลก
อืม แบบนี้เราต้องจัดการมัน ใครอยู่ที่หนึ่ง
อุ้ยไม่นะ
เฮ้ย เอาให้ก่อนนะให้ก่อน
ฉันอยู่ที่หนึ่ง
เฮ้ย ไม่เออเอาเนี้ยแหละ
ที่สอง
เอาไปใช้เลย โอเคปล่อยหมึกน้อย
ไม่นะเราจะไม่แพ้ใช่ไหมโอ้โหทำไมของแต่ละอย่างที่มันได้มัน
หมึกน้อยพิฆาต เฮ้ยไม่นะ อืม พวกแกนี่มันร้ายเหลือเกินนะ ไม่ ที่โล
อุ้ยใครยิงวะ
ลงแล้ว
ที่โลเลยอะ
ไม่นะเออ
โอ้โห ไม่ทันเลย
ที่สามอ่ะ
มีหัวล่อ
โอ้โดนยิงซ้ำด้วย
มีหัวล่อนี่นะกดสติ๊กเกอร์
ที่สามอ่ะ
ฉันไม่ยอมอ่อนคอให้หรอกนะฮะ
วิด่านนี้ง่าย
อุ้ยด่านนี้ก็โอเคอยู่
ไหนพี่บอสอ่านชื่อด่านให้ฟังหน่อย
อยู่ไหน มูลไลลีมเหรอ
ใช่ไหม
มูลไลท์เรียมนะครับ
เรียมเหรอ
ไม่เห็นมีขึ้นเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ยทำไมเราไม่สวยสุด เออ เออ
เอออะไร คำอีสานออก <laughs> แต่เป็นเด็กตายใช่ไหม เด็กตายแล้ว เด็กที่ตายไปแล้วนะครับ
ไม่ใช่เด็กตายครับ
เด็กที่ตาย
คนตายครับคนตาย
เด็กที่เน่าไปแล้ว
อ๋อ
เอ้าไม่ได้ของ
อืม ก็มาดิครับไอ้หนู อืม มัน มันเบียด มันเบียด มันร้าย ต้องเจอ นี
เอ้ยเราเห็นถึงมืออ่ะ
่
กล้วยไข่
<laughs> เอาไปใช้นะก่อน
เราเปล่านะเราไม่ได้วางกล้วย
อุปกรณ์ช่วยชีวิต อุปกรณ์ช่วยชีวิตของคนเทพยังไงล่ะ
เราเห็นกล้วย
โอเค เอาไปใช้อีกอัน
กล้วยกล้วยตรงทางลัดใช่ไหมครับ
โอ้ย
ใช่แล้ว
ไม่ไอ้กล้วยเวน แกทำให้ฉันดูแย่
ไม่ได้ของเล
ได้ตึงหนืดอะโอเค
ย
ใช้ตึงหนืดไปละ
อย่ามาใช้ตึกหนึ่งนะ
ไอ้
โดนยิงด้วย
ตึงหนืดก็ลอกน้อย เอ้ย ไม่นะ มันใช้อะไรใส่วะ
อ่าพี่บอสเอาไป
มันดูดอะ
ให้พี่เตยให้พี่เตยเร็วให้จรวดพี่เตย
มันร้าย ให้ทำไม
อ้าวเมื่อกี้พี่
รออยู่ที่สามี
งั้นก็อยู่ที่สามเอง
ไม่นะผมโดนจานบินอีกแล้วนะ
พี่อาจจะตกไปที่สุดท้ายก็ได้นะ
ไม่จริง
เอาไปใช้
โดนดูดด้วยอ่ะ
เอาเกาะไปใช
ผมเชื่อมั่นในตัว้พี่บอสผมรู้ว่าพี่บอสโหด
โอ้ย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  ไม่เห็นทาง ไม่นะมันร้ายมาก
ตอนนี้เราเราต้องชนะแล้ว
ก็อย่างแน่นอนนะฮะ
อื้อหือ
โอเค น่าจะชนะ ชิวๆ เอาไม่นะ นี่เอาไปกิน
โอ้ยโดนจานบินอีกแล้ว
เอาไปกินนะ เจ้าหนู เอาอันนี้ให้ละ เอาจรวดให้ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห ไม่เห็นทาง มันร้าย โอ้ พี่เอาแต่เกาะให้กอแหละ บอกเลย support อย่างเทพอะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
โอ้ชน
เจ้าของช่องไม่โชว์แบบ number one เนี่ยแหละ
ไม่ <laughs> พี่เล่นไม่เก่ง
เจ้าของช่องเป็น support ใช่ไหม
support เอาเงินมาให้พี่เดี๋ยวนี้
แล้วก็ซับ
โอ้มเนี่ยเขาเขาส่งเขาส่งขีปนาวุธเป็นค่าตอบแทน
ไม่นะ
ซับอย่างแบบที่จะสุดท้ายแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไม่นะ เราต้องชนะได้สินะ
นี่เราเราต้อง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะถึงเส้นชัยหรือยัง
เฮ้ยพายุใคร
โอเค
ไม่ถึงโดนพายุอะ
ได้เกาะ ก็ได้เกาะอีกแล้ว ทำไมได้เกาะบ่อยจังวะ อนาคตอยู่ที่เกาะใช่ไหม
นี่พี่บอสเอาไว้แคนเซิลการบิน
<laughs> จ้า เมื่อหมดประโยชน์โทรจึงส่งส่งส่งให้สินะ
หมดประโยชน์แล้วเราเข้าเส้นชัยแล้ว
โอเค ชนะอะครับชิวๆอะนะ
ไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าก็ชนะ ตบมือครับทุกคน
เฮ้
เย่
เย่
ตบมือพร้อมกัน
เย้
ไม่เย่
อ้าวแง
โอเค
่
<laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมอยากให้เล่น Speed Drift ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะฮะ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายสิ
บ๊าย
บ๊ายบ
บ๊าย
บาย
าย
บายจุ๊บจุ๊บ
But you give me sixteen.